ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์ในการทำคลิปกินสักนิดสักหน่อยอยากหน้าสวยๆกินเหมือนเขาบ้างอุ๊ยแต่ฟิลเตอร์สวยมาก เออ มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินทุเรียนกันค่ะ ไปได้ทุเรียนมาสองกล่องราคา ถูกๆสองร้อยกว่าบาท สองร้อยยี่สิบ ได้มาสองกล่องค่ะ แต่คงกินทั้งสองกล่องเลย ไม่น่าจะได้นะ กินทุเรียนเยอะขนาดนี้ไม่น่าไหวเลยนะ ไม่ไม่ไม่ตันไม่ค่อยชอบกินทุเรียนเท่าไหร่แต่ก็กินได้ ที่รักอันไหนนะที่ว่ามันแข็งแข็งๆอะ
อืม
เลือกค่ะอันไหนแข็ง
น่าจะเหมือนกันที่รัก
นะตาชอบกินทุเรียนแข็งแข็งอันนี้คุณแฟนเขาชอบกินนะคะ แต่ตาไม่ชอบกินเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ชอบ ก็ก็กินได้ ก็ชอบเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นชอบแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นก็คือกินได้อะแต่กินได้ไม่เยอะอย่างนี้ ใส่ฟิลเตอร์แล้วปากมันกระพริบกระพริบอะของหล่นจะรู้ใส่ฟิลเตอร์แล้วปากกระพริบ พูดไปแล้วปากกระพริบ โคตรฮาอยากสวยอะจะใส่ฟิลเตอร์กินสักนิดสักหน่อยอุ้ยฉีกเลยอะที่รัก ต้องกินหมดเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ ทุเรียนหมอนทองหมอนใจเฮ้ย <laughs> ดูฟิลเตอร์ <laughs> ฟิลเตอร์อ่ากินลูกเล็กๆดีกว่าวะ กินลูกใหญ่ๆนี่แหละ จริงก็ไม่ได้ใหญ่หรอก อุ้ยอันนี้กรอบ อุ้ยชอบกินอย่างนี้มาก ชอบกินแบบกรอบๆ กรอบนอก อืม ดูเสียงการเคี้ยว อุ้ยกำลังดี เนี่ย ชอบกินแบบนี้อ้าวกำลังดีกำลังดี โอ้ยที่รัก หวาน บางคนไม่กินเลยนะทุเรียนอะเพราะว่าเขาบอกกลิ่นมันแรง อืมเม็ดนิดเดียวเองอะเม็ดเล็กมาก อืมยังกินได้ไม่เยอะ กินได้นิดๆหน่อยๆอืม <laughs> หวาน หอม กลิ่นไม่แรง พี่รัก
อืม
หวานหอมกลิ่นไม่แรง กรอบนอกนุ่มใน กำลังกรุบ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  กำลังอร่อย ทำไมช่วงนี้ทุเรียนขายถูกจัง หรือว่าแล้วแต่ร้านวะ เราจะกินกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งให้แฟนค่ะ อุ้ยอันนี้เริ่มนุ่มแล้วว่า อืม อืม อันนี้เริ่มสุกแหละ ไม่ชอบกินทุเรียนแบบที่กำลังจะสุกอ่ะ จริงอยากชอบกินทุเรียนหามๆรักค่ะ กินไหม
อืม
ค่ะค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อืม แซ่บ
แซ่บ
Very good.
very good อิ่มแล้วว่ะ
เอออย่างเงี้ยไม่ไม่หวานมาก
อุ้ย อันนี้อร่อยมากเว้ยภูเนี้ย เขาเรียกภูใช่ เขาเรียกเป็นภูใช่ไหม เนี่ย อันนี้อร่อยมาก มันกรอบๆอ่ะ
แล้วก็ไม่หวานมากด้วย
ใช่ พอดี ถ้าใครไม่ชอบหวาน เหมาะมาก เขาบอกหมอนทองอ่ะ เขาบอกอันเนี้ยหมอนทอง แต่พอมันสุกมันหวานหวาน เนี่ย อันนี้ก็สุกแล้ว อือหือ ราชาผลไม้ของแท้ อืม I love อืม แต่มันแอบหวานนะ อันนี้แอบหวาน อันที่กินอันแรกอะไม่ ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม แล้วอันนี้หวานเจี๊ยบเลยอะ
อืม
หวานเจี๊ยบ ไม่ค่อยชอบกินหวานอะ หวาน อันนี้หวาน
อ่ะ
หวาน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 แหละ หวานมาก
อร่อย
ยากชอบเหรอ
อร่อย
เออหนูไม่ไหวว่ะมันหวานเกินอ่ะ เรียนหน่อย
แล้วทิ้งไว้อีกพรุ่งนี้นี่ มันจะหวานเกือบขมแหละ
อืม หวานมาก หนูไม่ชอบกินทุเรียนหวานอ่ะ เข้าใจความรู้สึกคนไม่กินทุเรียนเลยอะ มันหวาน ไม่ใช่ไม่อร่อย มันอร่อย แต่มันหวานอะแล้วไม่ชอบกินหวานอะ สีหน้าหวานของหนูเหมือนไม่อร่อย แต่มันอร่อยนะ อร่อย อร่อย แต่แค่มันหวาน
แล้วทิ้งต่อนนั้นไปทำไม
มันหวานอะ
เนี่ยเอามา เอาตอนตอนหวานมา
อืมอันนี้ก็หวาน
น่าจะจืดๆหมดแล้ว
น่าจะหวานหมดแล้วนะเนี่ย ไก่อีกอันนึงแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วทุกคนค่ะ ดูจากรูปลักษณ์แล้วน่าจะหวานหมดแล้ว ที่ตังกินได้ก็มีแค่ เท่านั้นแหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนทำไมช่วงนี้ทุเรียนถูกจังวะ ใช่ไหม หรือว่าเราแต่ร้านวะ
แล้วแต่ร้าน
น่าจะแล้วแต่ร้านแต่ร้านนี้ขายถูกมาก สองร้อยยี่สิบ ตันกิน อันเดียวก็อิ่มละ ไม่ถึงอันด้วยซ้ำ เขาเรียกว่าอะไรสองภูเหรอ
เออ
ภูสองภูเท่านั้นแหละไม่ไหวหวาน อันแรกอะอร่อย แต่อันอื่นมันเริ่มจะสุกแล้ว แต่มันไม่ได้สุกเละนะ มันกำลังจะสุก มันกำลังพอดีอะ
อันนี้จืด
แต่มันหวาน
อ่ะลองอีกหน่อย
โอเค หวาน
หวานเหรอ
อืม หวานหวาน
ถ้าหวานมันจะอันนี้อ่ะ เนี่ยมันจะเป็น เกือบเละ
คือหนูไม่ชอบกินหวานวะ ใช่ใช่
เออ
อืม อันนี้ก็ เอาให้แฟนกินค่ะ ไม่กินแล้ว มันหวาน ไม่ชอบกินหวาน แต่ก็อร่อย ถือว่าอร่อย ทุเรียนอะเนาะ บางคนชอบชอบ บางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะกลิ่นน้องก็แรง แล้วก็หวานด้วย ที่ไม่หวานมันจะเป็นหอมๆเนาะ แบบหามๆ กรอบๆอย่างนั้นอะจะไม่ค่อยหวาน มันมันจะออกมันๆ อร่อยจึ้งๆ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย